จอดได้ด้วย
บอกเลยว่าเป็นนี่เลยรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะตัวนี้รุ่น e-scooter นะคะจากแบรนด์ EM
นี่เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหม
เป็นไงคะ ดีไซน์สวยหรู
นะครับ
ย้ำว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าเร็วมากเลยทีเดียวพุ่งเข้ามานี่
ถูกต้องนะครับพี่เป็นนี
บอกเลยว่าเปิดตั่วมาไกลมากแต่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะพี่คิวตัวนี้เลย
แจ่มไหมตัวนี้นะครับ
บอกเลยว่าในยุคนี้พี่คิวเรื่องของรถติดเนาะมีปัญหาไหมพี่คิวเรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ใครที่มีปัญหาประสบปัญหารถติด
แล้วเป็นไงเรื่อง
การเดินทางอาจจะไม่สะดวกแบบบางทีอาจจะ
การเดินทางถูกต้อง
รถสาธารณะแต่อาจจะไกลนิดนึงอาจจะใช้รถไฟฟ้าแล้วซึ่งอาจจะคอนโดที่พักอาจจะอยู่ไกลตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยทีเดียวนะคะในการเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในยามเช้าและยามเย็นให้เรานั่นเอง
ครับผม ครับ โอ้โหนะครับพูดถึงเรื่องความเร็วแล้วเป็นไงพี่วินตัวนี้นะครับบอกเลยนะว่าขับขี่ได้สบายนะ
สบายแน่นอน
แม้กระทั่งเวลาอะไรครับ
ฝนตกค่ะพี่คิวช่วงนี้เลยเนาะหน้าฝนแบบนี้
โอ้โห ถูกต้องเลยส่วนมากคนที่ต้องซื้อเกี่ยวกับรถไฟฟ้านี่ต้องกังวลนะกับเรื่องฝนเรื่องน้ำนะครับแต่บอกเลยตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าขับลุยน้ำได้สูงถึง
ใช่ใช่ค่ะ 20 เซนติเมตรใช่
20 เซนติเมตรด้วยกันเป็นไงฮะสำหรับหน้านี้นะขับกันไปเลยชิลๆนะพี่มินนะครับ
ขับกันสบายเลยทีเดียวตัวนี้นะคะตัวนี้บอกเลยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยสุดยอดมากเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่อย่างที่บอกเป็นไฟฟ้าเนาะเป็นแบตเตอรี่อย่างดีเลยเป็นลิเธียมไอออนนะคะชาร์จได้สูงสุดถึง
ครับผม ครับ
1,000 ครั้งเลยทีเดียว
โอ้โห 1,000 ครั้งเลย
และในการใช้งาน
นะครับ
บอกเลยว่าทำไมวันนี้เราถึงมาในวันนี้เพราะว่าเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ทำไมครับตัวนี้มีความพิเศษยังไงพี่มิน
ปกติหลายท่านอาจต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เป็นตัวช่วยลดทั้งระยะเวลาเพิ่มความสะดวกและประหยัดเพราะว่าพลังงานเฉลี่ยการชาร์จนะคะต่อ1ครั้งนะคะ
ครับ โอ้โห 1 ครั้ง
ที่ 0.76 บาทค่ะต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1รอบ
ไม่ถึงบาท โอ้โหตายแล้วนะครับ
ใช่ และ1รอบนะพี่คิวสามารถเดินทางได้ระยะทางถึง40
ครับผม
กิโลเมตรเลยทีเดียว
โอ้
เฉลี่ยนะต่อกิโลเมตรเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณตืด
นะครับ เป็นอะไรเอ่ยติ้ง
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 0.02 บาทต่อกิโลเมตรค่ะ
นี่ โห